สวัสดีค่ะ Pakkie Davie นะคะ โอเคสำหรับครั้งนี้เนี่ยก็มาอยู่กับเกม เซเลบ Ikemen นะคะ ในเป็นคริสต์มาสนะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาว เพราะฉะนั้นเขาก็เอาแคมเปญที่เกี่ยวกับหน้าหนาวมาให้นะคะ โดยตอนนี้เรามีผู้ชายทั้งหมด 4 คนให้เราได้เลือกที่จะเป็นแฟนกับเขา แล้วก็มาดูว่าเมื่อเราเป็นแฟนกับเขาเนี่ยเขาผู้ชายฝ่ายผู้ชายเนี่ยจะทำการเซอร์ไพรส์เรายังไงบ้าง ซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวปักกี้นะก็จะมาเล่นกับอาคิสกิเรียวก่อน ก็คือเราจะเป็นแฟนกับเรียวดู แล้วก็ดูว่าเขาจะมีท่าทียังไงกับเราในวันคริสต์มาสอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเค ก็บอกอีกนิดนึงว่าตัวคริสต์มาสปาร์ตี้ตัวนี้เนี่ยเนื้อเรื่องพิเศษจะได้มาโดยที่เราต้องผ่านเงื่อนไขหลายอย่างมากเลยนะ ก็ไปดูรายการโบนัสที่เราผ่านเงื่อนไขกันมาก่อนนะคะ เผื่อเพื่อนๆสนใจเล่น นั่นก็คือว่ามันก็จะมีเงื่อนไขต่างๆมากมายเพื่อที่จะให้เราได้ของเหล่านี้มาก็คือได้สแตมป์พอเราผ่านเงื่อนไขแล้วก็จะได้สแตมป์นะคะ โดยสแตมป์สูงสุดคือ 330 ดวงเนี่ยก็จะได้เป็นพื้นหลัง background ของ อวตารของเราตัวละครของเรามาก็จะมีโบนัสอวตารเยอะแยะมากมาย เมื่อเราสามารถที่จะเก็บสแตมป์ครบ ซึ่งปักกี้เนี่ยเก็บครบหมดแล้ว ก็เลยได้เนื้อเรื่องพิเศษของทุกคนมาในเกมนะคะ ก็เลยนำมา cast ให้เพื่อนๆดูกันเผื่อคนที่พลาด แคมเปญตัวนี้ไป เพราะตอนนี้เนี่ยมีแคมเปญใหม่มาแล้วนะคะ โอเคมา เรามาเริ่มในส่วนเนื้อเรื่องของเรากับเรียวกันดีกว่าในครึ่งแรกนะคะ เป็นมุมมองของเขา เพราะฉะนั้นใน part นี้จะเป็น part ที่ ตัวเราเนี่ยเป็นบุคคลที่ 3 ส่วน คนที่พากย์เนี่ยก็คือเรียวตัวผู้ชายนะคะ อ่ะมา อันนี้คือแป๊กกี้ก็คือเรานะคะ
เริ่มจะหนาวแล้วนะ
ระหว่างทางเดินกลับจากเดทเลียวเดินอยู่ข้างๆโอบเอวของแป๊กกี้พร้อมกับเลิกคิ้วขึ้นข้างหนึ่ง แป๊กกี้เอามือทั้งสองมาประสานกันที่บริเวณปากแล้วก็ปล่อยลมหายใจออกมา ลมหายใจออกมาเป็นควัน มือไม้ก็ดูอ๋อ sorry นะนึกว่าภาค อันนี้เป็นคำพูดของเลียว ลมหายใจออกมาเป็นควันเนี่ยมือไม้ก็ดูเหมือนจะชาเพราะความเย็นด้วยนะ ถุงมือไปไหนซะล่ะ
ถุงมือที่ซื้อเมื่อปีที่แล้วหายไปซะแล้วน่ะ ก็เลยต้องปล่อยไปอย่างนี้แหละ
อ๋อ ก็คือว่าที่เราเอามือมาป้องปากเราด้วยความหนาวเย็นเนี่ย เพราะว่าเราไม่มีถุงมือนะคะ พอจะเข้าใจได้ หลายคนจะอาจจะนึกภาพแบบหนาวโคตรไม่ออกจนถึงขนาดต้องใช้มือมาแบบเป่าปากอะให้แบบ ลองแช่ตัวในน้ำแข็งดูในสภาวะที่ตอนนี้บ้านเมืองเราร้อนมาก แม้กระทั่งว่าเป็นหน้าหนาวนะ <laughs> โอเคมาต่อ
แต่ก็คิดอยู่นะ ว่าคงจำเป็นจะต้องซื้อใหม่น่ะ
เป็นผู้หญิงที่ไม่ระวังตัวจริงๆเลยนะ
ด้วยความแปลกใจและท่าทีที่ดูไม่รู้เดียงสานั้น เลียวคว้าจับมือของแป๊กกี้ไว้ เลียว
จะจับไว้ให้แล้วกันนะ ดีใจซะละ
เอ่อ เป็นผู้หญิงที่ไม่รู้ภาษาจริงๆนั่นแหละ
ไม่รู้ภาษา น่าจะหมายถึงแบบ บ้องแบวอะคือแบบอะไรวะก้องก้อง clumsy อะอะไรอย่างเงี้ยความหมายของเลียวนะคะ
ระหว่างที่ยิ้มตอบแป๊กกี้ที่หัวเราะด้วยสีหน้าดูมีความสุขนั้น นิ้วมือก็ประสานเข้าหากัน ค่ำคืนก่อนวันคริสต์มาสในเมืองนั้นมีผู้คนเดินไปมาขวักไขว่ ไม่ว่าจะตอนไหนก็มีทั้งหญิงและก็ชายล้อมรอบเต็มไปหมดเลย ไม่ว่าทางไหนก็มีเสียงบทสนทนาอันแสนสุขของเหล่าคู่รักให้ได้ยินเต็มไปหมด การมากระโดดโลดเต้นในตลาดที่วุ่นวายช่วงคริสต์มาสเนี่ย มันมีความสุขยังไงนะ ไม่เห็นเข้าใจเลยอะ โธ่ย น่ารำคาญ
ขณะที่สอดส่ายสายตาไปยังคู่รักรอบๆพร้อมกับขมวดคิ้วอยู่นั้น
กำลังคิดว่าน่ารำคาญอยู่ใช่ไหม
ทำไมถึงรู้
สีหน้านายมันฟ้องอยู่ว่าคริสต์มาสเนี่ยมันบ้าบอสิ้นดีเลยนะสิ
ก็ไม่ได้คิดว่าคริสต์มาสมันบ้าบอสักหน่อยนะ แต่นี่เป็นโอกาสทางการตลาดที่มีผลสำคัญทางเศรษฐกิจแล้ว
เลียวมันเป็นนักธุรกิจนะคะ สงสัยมันก็เลยมองอะไรก็เป็นแบบธุรกิจเป็น business สมดยิ่งช่วงคริสต์มาสเป็นช่วงแบบ เหมือน high season อะไรอย่างเงี้ย คือมันก็ควรจะ เอาช่วงนี้ไปใช้เวลาในการหาเงินหาทองมากกว่าจะมาเดทกันความหมายของเลียวคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ
ฉันแค่คิดว่าชายหญิงที่ทำท่าทางมีความสุขพวกนี้ต่างหากที่ดูบ้าบอสิ้นดีเลย
พูดอย่างนั้นไม่ได้หรอกนะ ก็ช่วยไม่ได้ซะหน่อยที่ทุกคนน่ะจะมีความสุข ยิ่งกว่านั้นนะ คนรักน่ะถือเป็นซานตาคลอสไม่ใช่หรอ
ฮะ เธอพูดอะไรของเธอเนี่ย คนรักก็คนรักสิซานตาคลอสก็ซานตาคลอสไงเล่า
แค่เปรียบเปรยน่ะ เปรียบเปรยเหมือนเพลงที่โด่งดังเมื่อสมัยก่อนไง
ฉันไม่เข้าใจตัวเอง เพิ่งเคยได้ยินฮะ บางทีแบ็กกี้ก็ชอบพูดอะไรแปลกๆออกมานะ แต่ก็เป็นคำเปรียบเปรยที่ไม่ได้แย่อะไร เป็นถ้อยคำที่แทนความในใจของพวกชายหญิงที่มีความสุขตื่นเต้นกันอยู่เห็นได้ชัดเลย
ก็คืออารมณ์ประมาณว่าเราเหมือนกับพวก ไอ้คนที่มันมองเห็นอยู่ตามท้องถนน
ข้างๆเรียวที่กำลังรู้สึกประทับใจนั้น แบ็กกี้ก็ได้ถอนหายใจออกมา
ที่สำคัญ สิ่งที่ฉันอยากจะพูดก็คือ ทุกคนเนี่ยเฝ้ารอจะฉลองวันคริสต์มาสกับคนรักกันอยู่ทั้งนั้นต่างหากล่ะ
เรื่องนั้นเองเหรอ เสียใจด้วยนะ ฉันเป็นพวกไม่มีศาสนา ตระกูลของฉันก็ไม่คุ้นเคยกับการฉลองตามประเพณีของพวกตะวันตกเลยด้วย
จนถึงตอนนี้สักครั้งก็ไม่เคยเลยเหรอ
อืม ไม่เคยแม้แต่ครั้งเดียวเลย
อย่างนี้นี่เอง
แบ็กกี้แสดงสีหน้าที่เศร้าใจพร้อมกับปิดปากเงียบ อะไรกันเนี่ยสีหน้าแบบนั้นเนี่ย ทำไมเงียบไปล่ะ
ไม่มีอะไรหรอก
ถ้างั้นก็หัวเราะซะสิ ถ้าเธอไม่หัวเราะฉันก็รู้สึกไม่สบายใจนะ
อยู่ๆจะให้ฉันหัวเราะนี่แกบ้าหรือเปล่า เฮ้ ตอนหมดวันน่ะถ้าเธอรู้สึกไม่สบายใจฉันก็พลอยไม่มีความสุขไปด้วย
สงสัยจะเป็น at the end of the day ความหมายน่าจะหมายถึงว่าไม่น่าจะใช้ว่าตอนหมดวันน่าจะแบบว่า ตอนยังไงวะถ้าทั้งวันนี้คือแบบ ใช้คำว่าอะไรดีวะคือสุดท้ายแล้วถ้าเห็นว่าผู้หญิงแฟนเนี่ยไม่สบายใจก็รู้สึกไม่สบายใจไปด้วยน่าจะแปลว่าอย่างนั้นมากกว่า
เธอน่ะต่อหน้าฉันก็ยิ้มให้เหมือนที่เคยทำเถอะ
ระหว่างที่คิดแบบนั้นอยู่ปักกี้ก็ตะโกนออกมาอย่างกระทันหัน เอาแต่ใจเกินไปนะแถมยังหลงตัวเองอีกอ่ะ
อย่างนั้นก็ดีแล้วนี่ ถ้าไม่ได้เห็นใบหน้ายิ้มแย้มของผู้หญิงคนเนี้ย คงนอนไม่หลับแน่เลย
<laughs> เหลียว เมื่อรู้สึกสบายใจที่ได้เห็นใบหน้าอันยิ้มแย้มของแป๊กกี้แล้วเขาจึงจูบลงบนศีรษะ เดี๋ยวก่อนเลียว
อะไรอีกล่ะ
ไม่ใช่อย่างนั้นนะ
อ๋อแค่นี้ยังไม่พอใจใช่ไหม
เมื่อกระซิบไปที่ข้างหูทันใดนั้นแก้มของแป๊กกี้ก็ขึ้นสีแดงและเลือ เลียวป้า หลังจากที่พูดออกมาอย่างลำบากใจเลียมฝีปากอวบอิ่มของแป๊กกี้ก็ยิ้มออกมา
หายแล้วสินะ แต่ว่า เมื่อกี้ที่เงียบไปเนี่ยเพราะอะไรบอกมาเลยนะ
จริงๆก็ไม่มีอะไรหรอก
อย่ามาโกหกกันซึ่งซึ่งหน้าเลยนะเธอต้องพูดความจริงกับฉันเท่านั้นนะ
คือว่านะทำไมถึงต้องทำเสียงเหมือนบงการทุกทีเลยอะ แล้วบทสนทนาเดิมๆที่เกิดขึ้นเป็นประจำก็เริ่มขึ้นขณะที่มาถึงบริเวณทางเข้าบ้านพอดีคือบ่นไปเรื่อยๆใช่ไหม แต่ท้ายที่สุดในคืนนั้นเลียวก็ไม่รู้อยู่ดีว่าเพราะอะไรแป๊กกี้ถึงได้เงียบไป ทำไมเราถึงเงียบไปอ่ะฉันก็อยากรู้เหมือนกัน หลายวันต่อมาขณะที่เลียวกำลังใช้สายตาเพ่งดูเอกสารอยู่ที่ออฟฟิศเสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้น
จากมินาเซเหรอแทนที่จะมาที่บริษัทแต่โทรมาเนี่ยแปลกจังเลยฮะ
ขณะที่นึกแปลกใจอยู่นั้นเรียวก็รับโทรศัพท์ ฉันเองนะ อ๋อ sorry <laughs> นึกว่าเสียงยูกิโตะฉันเองนะ สวัสดีครับท่านอาสกิขอรบกวนเวลาช่วงกลางคืนสักนิดนะครับ แม้ถ้อยคำจะดูสุภาพแต่โทนเสียงของยูกิโตะนั้นค่อนข้างถากถาง
เป็นผู้ชายที่น่าไว้หลังหลอกจริงๆเลย
เลียวยักไหล่ขึ้นแล้วนำโทรศัพท์วางแนบไว้ระหว่างไหล่กับแก้ม ในขณะที่ตั้งคำถามตอบโต้ไปนั้นก็พลิกเอกสารไปด้วยคือนางก็แบบโทรคุยไปทำงานไป
มีเรื่องอะไรฉันยุ่งอยู่พูดมาตรงนี้เลย เรื่องของท่านแป๊กกี้ครับ เรื่องของแป๊กกี้เหรอ
นิ้วของเรียวที่เปิดหน้าเอกสารอยู่หยุดลงทันที ตอนนี้ท่านแป๊กกี้กำลังจิตตกอยู่นะ ฮะ ฉันเนี่ยนะ
เพราะว่าตั้งใจจะคริสต์มาสจะใช้เวลาอยู่ด้วยกันแท้ๆ แต่เหมือนเลียวจะไม่คิดอย่างนั้น เลิกถอนหายใจออกมาครับ อะไรนะ
ตอนที่ตกใจอยู่นั้นน้ำเสียงเสียดสีของยูกิโตะก็ดังออกมาจากโทรศัพท์
สถานการณ์ตอนนี้แม้จะเป็นท่านแป๊กกี้ที่มีสภาพจิตใจที่ดีก็เกรงว่าจะกระทบถึงงานนะครับ ช่วยแสดงความรับผิดชอบและหาวิธีจัดการให้เร็วที่สุดด้วยนะ แค่นี้แหละ
แกลกตีดตีดอารมณ์ว่าโทรมาด่าเราอะที่ทำให้แป๊กกี้ไม่สบายใจทำนองนั้น นางใช้คำพูดซะฉันอยากตบมาก ตีดตีดตีด
ตั้งใจรอที่จะใช้เวลาในช่วงคริสต์มาสกับฉันงั้นเหรอยายนั่นน่ะ
ไม่รู้เลยอะแก ที่สำคัญนะ สิ่งที่ฉันอยากจะพูดก็คือ ทุกคนน่ะเฝ้ารอจะฉลองวันคริสต์มาสกับคนรักกันอยู่ทั้งนั้นแหละ
เอาเรื่องนั้นเองเหรอ เสียใจด้วยนะ ฉันน่ะเป็นพวกไม่มีศาสนา ตระกูลของฉันก็ไม่คุ้นเคยกับตามประเพณีของตะวันตกเลยด้วย
จนถึงตอนนี้สักครั้งก็ไม่เคยเลยเหรอ
ไม่เคยเลยแม้แต่ครั้งเดียว
อย่างนี้นี่เอง
เข้าใจสักทีนะ เหตุผลที่เงียบไปตอนนั้นน่ะ เพราะไม่อยากให้ฉันกังวลใจก็เลยไม่ได้พูดออกมาว่าอยากใช้เวลาช่วงคริสต์มาสด้วยกันสินะ เฮ้ยยิงโง่เอ้ย
ระหว่างที่นึกขึ้นมาแบบนั้น เรียวก็อดหัวเราะออกมาเบาๆไม่ได้ เรียวค้นหาเบอร์ของแป๊กกี้ด้วยท่าทางเร่งรีบแล้วโทรออกไป สวัสดีค่ะ เรียว มีอะไรเหรอ หลังการพยายามโทรไปหลายครั้งในที่สุดแป๊กกี้ก็ได้ยินเสียงแป๊กกี้
เสียงดูงัวเงียกำลังนอนอยู่หรือเปล่าเนี่ย
ถ้าตั้งใจจะชวนออกไปข้างนอกอ่ะ วันนี้เปลี่ยนชุดนอนแล้วนะ เพราะฉะนั้นไปไม่ได้หรอก
เธอในสภาพชุดนอนก็ไม่เลวนะ แต่ว่าคืนนี้ยังมีงานเหลืออยู่ เพราะงั้นธุระที่จะพูดนะเรื่องอื่น
เรื่องอื่นมีอะไรหรอ
เตรียมตัวให้ว่างในคืนวันคริสต์มาสอีฟด้วยนะ
เอ๊ะ ได้ยินเสียงลมหายใจของแป๊กกี้ที่อยู่อีกฟากของโทรศัพท์
ดีใจซะนะ ฉันจะเป็นซานตาคลอสของเธอให้
อะ
เป็นคำตอบที่รวดเร็วน่าประทับใจจังแฮะ
เมื่อได้ยินน้ำเสียงสดใสของหัวใจก็เริ่มปั่นป่วนขึ้นมา อีกฟากของโทรศัพท์แป๊กกี้คงจะยิ้มอย่างมีความสุขแน่นอนสิ
อย่างที่คิดแต่แรกเลยน่าจะชวนออกมาจริงๆด้วยนะ ตอนนี้อยากเห็นหน้าของแป๊กกี้ซะแล้วสิ
ฉันเขิน ระหว่างที่หัวใจกำลังร้อนรุ่มอยู่ ก็ครุ่นคิดอย่างหนัก
ยังไงความคิดที่ว่าการมาเดินเล่นมีความสุขในช่วงคริสต์มาสนี่มันก็งี่เง่าไม่เปลี่ยนเลยนะ แต่ถึงจะเป็นการเที่ยวเล่นที่ดูงี่เง่ายังไง แต่ถ้าหากว่าฉันไปกับแป๊กกี้ มันก็ยังคงตื่นเต้นอยู่ได้นะ เฮ้อตั้งใจรอไว้ได้เลย จะให้ได้ลิ้มรสคริสต์มาสอันแสนสุดยอดดูนะ
เลียวพูดออกมาด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มขณะที่คิดถึงแป๊กกี้ด้วยความรักไอ้ยะ
ฉันอยากรู้จังว่าจะเกิดอะไรขึ้น โอเคค่ะ เดี๋ยวอันนี้ part นี้จบไปแค่นี้ เดี๋ยว part หน้ามาดูกันต่อนะคะว่าครึ่งหลังเนี่ยเลียวจะเซอร์ไพรส์อะไรยังไงเรา นางจะเป็นซานตาคลอสให้เรายังไงนะคะ เดี๋ยวมาดูกัน โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย